สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องผมชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> แต่ว่าของรกๆนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะ ก็คือกำลังจะจัดโต๊ะไง ซึ่งวันนี้ที่เราจะจัดโต๊ะเราก็ได้อุปกรณ์มา 2 อย่างก็คือ 1. ถาดวางโน้ตบุ๊ก 2. ขาตั้งจอมอนิเตอร์แบบ 2 จอด้วยนะ ซึ่งมันเป็นคนละยี่ห้อกันนะ แต่ว่าขาหลังอ่ะมันเป็นแบบมาตรฐานไง มันก็จะต้องใส่ด้วยกันได้สำหรับขาตั้งโน้ตบุ๊กก็จะเป็นอย่างนี้นะ ส่วนขาตั้งมอนิเตอร์ก็จะเป็นอย่างนี้ โดยที่เขาจะรับน้ำหนักได้ 2-9 กิโลนะ แล้วก็รูหลังจอเนี่ยมันเป็นรูมาตรฐาน 75x 75 หรือ 100 x 100 มิลลิเมตรนะ เมื่อเราเอาอุปกรณ์ 2 ชิ้นนี้ประกอบเข้าด้วยกันแล้วนะ ชีวิตของเรามันควรจะดีขึ้นนะ โต๊ะของเราที่มันรกๆมันควรจะสะอาด <laughs> โอเค เราก็จะมาประกอบฐานตั้งโน้ตบุ๊กกันก่อนนะ อันนี้เป็นของยี่ห้อ NB นะ North Bio <laughs> รุ่น FP2 นะ เขาเขียนว่าวางโน้ตบุ๊กได้ประมาณ 10-17 นิ้วนะ <laughs> ต้องเล่นไม่ได้มันเห็นคู่มือแล้วมันทนไม่ได้จริงๆ มีภาษาจีนกับภาษาอังกฤษให้นะ <laughs> ในเซ็ตเขาก็มีอุปกรณ์มาให้นะ เป็นประแจอันหนึ่งกับน็อตนิดหน่อย มี certificate ด้วยนะครับ มีสารดูดความชื้นนะ ห้ามกิน <laughs> แล้วก็แผ่นเหล็กของเรานะ มีฐานเหล็กมา2แผ่นนะ แต่ส่วนขาจับ โน้ตบุ๊กด้านข้าง2อันเป็นพลาสติกซะงั้นนะ นึกว่าจะเป็นเหล็กเหมือนกันซะ ในกล่องก็มีแค่นี้นะ น่าจะประกอบไม่ยากนะ <laughs> มีชิ้นส่วนอยู่แค่นิดเดียว ก็ให้เราเอา2ชิ้นประกอบเข้าด้วยกันนะ มันก็ง่ายๆอย่างนี้เลย เหล็ก2แผ่นปึ๊บเข้าหากันงี้ เสร็จปึ๊บเขาก็จะให้เราขันน็อตให้มันอยู่กัน น็อตจะเป็นตัวที่แบนๆอย่างนี้นะ มันจะได้ไม่โผล่ขึ้นมา โดนโน้ตบุ๊กของเรา โอเคเลยนะ รู้สึกแข็งแรงไม่คอกแคกนะ มีน้ำหนักดีประมาณนึงเลยนะ อันนี้เขาน่าจะออกแบบมาแบบถ้าเกิดเราไม่เอาไปติดไอ้ขาตั้งเราก็วางเฉยๆอย่างนี้ก็ได้ เพราะมันจะยกนิดนึงอยู่นะ เสร็จแล้วเราก็เอาขาหนีบของมันสองข้างอ่ะเสียบเข้าไปด้านหลัง เขาให้เราเอาวางไว้อย่างนี้นะ พอเราวางเข้าด้านหลังอย่างนี้เสร็จ ตรงนี้มันจะล็อกไว้ แล้วเราก็ใช้ชิ้นเนี้ยมาล็อกมันอีกทีหนึ่งนะ ตามรูปมันแค่นี้เองนะ มันอยู่หรอวะ อยู่นะ <laughs> อยู่เฉย อ๋อ มันก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นิดหน่อยนะ เลื่อนมันลงมาขึ้นลงได้ตามใจชอบนะ วิธีเลื่อนมันก็คือ ถ้าดันมาฝั่งเนี้ยมันจะปลดล็อกเราก็จะเลื่อนมันได้ นี่เลื่อนได้เงี้ย มันแข็งอยู่นะ โอเคมันแข็งอยู่ แล้วถ้าเราดันมาฝั่งเนี้ย มันก็จะล็อกมันก็จะขยับไม่ได้โอเค อ๋อมันก็มีน้ำหนักอยู่นะโอเคเข้าใจละแน่นอยู่ ใช้ได้ใช้ได้แน่นอยู่ไม่ต้องกลัวหล่น ไอ้สีดำๆอันเนี้ยเดี๋ยวเอาไว้ใช้เวลาเราขันน็อตด้านหลังเข้าไปนะ แบบเหมือนช่วยดันให้มันไม่กระแทกกันงี้น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็เสร็จแล้วแค่นี้ทดลองเอาโน้ตบุ๊กมาวางหน่อยนะนี่คือสิ่งที่ต้องการนะเดี๋ยววางให้ดู สาเหตุที่ต้องการที่วางโน้ตบุ๊กแข็งแรงขนาดนี้นะเพราะว่าจะวางฐานวางโน้ตบุ๊กด้วยนะแต่เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันสามารถวางด้วยกันได้ไหม มันมีพัดลมมีอะไร ตั้งใจจะวางอันนี้ด้วยนะ มันเป็นพัดลมไง มันก็ดูวางได้อยู่นะแล้วเราก็ล็อกมัน เท่าที่ดูก็น่าจะพอได้นะ อยากใช้ฐานนั้นที่ใช้อยู่ด้วยเพราะว่าฐานมี USB ไง น่าจะโอเคนะ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะเอาไอเนี้ยสายรัดอะรัดมันไว้เลยมันจะได้อยู่แบบ ปลอดภัยมั่นคงโอเค ก็ประกอบอันนี้เสร็จแค่นี้ก่อนนะ เสร็จแล้วคราวนี้เรามาประกอบไอ้ขาตั้งนี่กัน มันก็ใส่กล่องแบบ <laughs> เหมือนกล่องไข่ไก่มานะ กันกระแทก <laughs> ต้องม้วนคู่มือให้ดูรอบนึงโอเคมา ขามันก็ใหญ่อยู่นะเนี่ย ในเซตของเขาก็จะมีขาจับมานะอันนี้เป็นขาจับแบบคู่นะมีฐานตรงกลางอย่างนี้อันนี้ก็เป็นขาตั้งอะนะพวกส่วนประกอบที่เป็นขาตั้งทั้งหลาย แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะ ฐานของขาตั้งเนี่ยเราก็จะประกอบ2ชิ้นนี้เข้าด้วยกันอย่างนี้นะถ้าโต๊ะเรามันแคบอ่ะเราก็ประกอบ รูด้านบนนะถ้าโต๊ะเรามันกว้างก็ประกอบลงรูด้านล่างนะเสร็จแล้วก็ขันด้วยประแจที่เขาให้มานะ อย่างนี้ ง่ายๆ ก็หนาเลยทีเดียวนะเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาฐานเนี้ยประกอบเข้าใต้อันนี้นะ ใต้เนี้ยจริงๆแล้วเหมือนมีรูไว้ให้ทำแบบสาย USB มาเสียบได้ด้วยนะแต่คงไม่ได้ทำหรอก จริงๆแล้วเราควรจะขันอันเนี้ยทีหลังนะมันจะได้ไม่ติดเนี่ย <laughs> แต่พลาดไปแล้วช่างมันเถอะ โอเค หลังจากที่ประกอบเสร็จอย่างนี้นะ แผ่นเนี้ยเดี๋ยวเรารองไว้ตรงนี้ ตอนที่เราติดกับโต๊ะ ส่วนฝั่งที่เป็นฐานข้างล่างเขาจะมียางให้แบบนี้นะเราก็มาติดเข้าไปมันจะได้ไม่กินโต๊ะเรานะ โอเค เข้าใจอยู่ เราก็ติดขานี่เข้ากับโต๊ะก่อนนะ แล้วเราก็เอาอันเนี้ย ประกอบเข้าไป ชีฟ ได้ไหมน้ำหนักน่าจะได้อยู่นะ <laughs> พอดีมันเป็นโต๊ะแบบกระจก tempered glass ก็เลยแอบ กังวลนิดหน่อย องศาของมันเดี๋ยวลองตั้งเป็นต่ำสุดก่อนละกันนะ ถ้าไม่พอดีเดี๋ยวเราค่อยมาปรับสูงขึ้นวันหลังก็ได้ โอเค มันแข็งมากเลย <laughs> มันยังหมุนได้นิดหน่อยนะ เสร็จแล้วแขนข้างเนี้ย ข้างซ้ายเราจะติด จอมอนิเตอร์อันนี้นะ เขาก็มีน็อตมาให้พอทุกไซส์เลยนะ ดีมากเลย ใจดีจัง อันนี้เราขันเข้าไป2ตัวก่อน แล้วเราก็เอามาติดกับตรงนี้ก่อน แล้วเราก็มาขันต่อให้แน่น ไม่ร่วงนะ ไม่ร่วงแล้วลงได้ไหม ไม่ใช่ว่าไม่ร่วงแล้วก็ไม่ลงด้วย <laughs> สปริงมันแรงมากเลยนะ มันไม่ยอมอยู่ สงสัยอ่อนไป ยังเด้งอยู่นะ <laughs> คือจอเรามันเบาไง เขาก็บอกว่าให้เราปรับสปริงให้มันอ่อนลง อ่ะ อยู่แล้ว โอเค หยุดได้ทุกองศาละ ก็คือต้องปรับออกเยอะมากเลยนะ เพราะว่าจอเรามันเบา เราก็จะติดแผ่นนี้เข้าไปนะ ในเซ็ตฐานแท็บเล็ตมันไม่มีไขควงมาให้นะ ต้องเอามาเองนะ <laughs> เดี๋ยวมันไม่แน่นต้องขันหน่อย แต่มันเป็นน็อตที่แบบเอามือบิดได้นะ แต่มันก็ไม่แน่นเท่าไขควงขันหรอกจริงปะ ก็จะได้ฐานที่วางโน้ตบุ๊กตรงๆอย่างนี้แล้วนะ เพื่อความปลอดภัยว่ามันจะไม่หลุดออกมาจากกันเนี่ย เดี๋ยวจะเอาไอ้หนวดแมลงสาบเนี่ยรัดมันไว้ด้วยนะ ประกอบเสร็จก็ได้หน้าตาแบบนี้นะ แข็งแรงดีอยู่นะเนี่ย เราก็เอียงไปเอียงมาได้ เท่านี้เราก็จะสามารถนั่งทำงานก็ได้ยืนทำงานก็ได้แล้วนะ <laughs> นี่วางให้ดู สูงอยู่นะเนี่ย แต่ว่าอันนี้ก็คือเตี้ยสุดของมันแล้วนะ เนี่ยแล้วเวลานั่งทำงานเราก็ทำอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย <laughs> ใกล้เคียงที่วาดฝันไว้ เฮ้ย สุดยอด แจ๋วไปเลย <laughs> เฮ้ย โอ้โห แจ๋วจริงๆ ดังฝัน <laughs> ขยับมันได้ดั่งใจเลยนะ เห็นปะ ไปทางไหนก็ได้ ความสูงก็พอใช้ได้นะ จริงๆมันอาจจะสูงไปนิดนึง เพราะว่าเราวาง ไอเนี่ยฐานมันลงไปไอที่ตั้งโน้ตบุ๊กอะ แต่มันต้องใช้ไง มันมีรู USB เยอะ มันบอกสุดแล้วมึงอย่าหักหัวกูเยอะ เนี่ยแล้วเวลาเราจะเล่นเกมขับรถใช่ไหมเราก็ย้ายจอมาไว้อย่างนี้ เอาโน้ตบุ๊กไปไว้ข้างบนแล้วเราก็วาง cockpit ตรงนี้ได้เลย โอ้สะดวกจริงๆอะครับ ดูความม้วนขาของข้างหลังด้วย <laughs> ท่านี้เลยนะ คือดีอะ เมื่อมันเป็นอย่างนี้ได้เราก็จะยิ่งจัดการบริหารพื้นที่ได้ดียิ่งกว่าเดิมนะแถมยืนทำงานได้ด้วยจะได้ไม่ปวดหลังมาก สรุปแล้วขาจับจอคอมเนี่ยช่วยชีวิตเราได้นะหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วก็เลยถ่ายเพิ่มให้ดูอีกนิดนึงนะไอ้ตรงเนี้ยนะมันจะมีช่องให้เราเอาสายไฟลอดผ่านได้นะ เราก็ดึงพลาสติกชิ้นนี้ออกมาได้เลยนะแล้วเราก็เอาสายลอดผ่านแล้วก็ดันปิดเข้าไป แต่สำหรับข้อต่อด้านล่างนะเราจำเป็นต้องขันน็อตตรงนี้อันหนึ่ง พอขันน็อตเสร็จไอชิ้นนี้มันก็จะหลุดออกมาเราก็เอาสายไฟลอดผ่านได้ ประมาณนี้นะ สรุปแล้วโต๊ะมันก็รกเหมือนเดิมนะ <laughs> แต่สิ่งที่มันต่างออกไปอ่ะแม้ว่ามันจะรกอ่ะก็คือเราสามารถขยับท่าทางเปลี่ยนท่านั่งท่านอนท่ายืนท่าอะไรก็ได้อย่างเงี้ย แล้วแบบจะจับจอสลับอะไรก็ค่อนข้างสะดวกนะก็ถือว่าดีแหละ สรุปว่ามันเป็นของที่ต้องมีแหละสำหรับคนที่ต้องนั่งที่โต๊ะคอมนานๆแล้วก็ต้องจัดของไปไปมาๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่แพงหรอกเมื่อเทียบกับสุขภาพหลังที่เราได้รับคืนมา พูดจริงๆ <laughs> ซื้อถูกกว่านี้ก็ได้หรือซื้อแพงกว่านี้ก็ได้นะเพราะเห็นว่าอันที่ถูกกว่านี้มันก็ใช้ได้เหมือนกันแต่อันที่ดีกว่านี้ก็คือมันจะเคลื่อนไหว smooth เนียนอะไรอย่างเงี้ยก็ตามงบประมาณนะ แล้วแต่กำลังส่วนตัวนี้มองว่าเป็นของที่จำเป็นมากเลยนะรู้งี้ซื้อตั้งนานแล้วแหละไม่มานั่งทนปวดหลังหรอก จริงๆมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยลืมบอกไปว่าขาจับโน้ตบุ๊กนะอยู่ที่ประมาณ400กว่าบาทส่วนขาจับมอนิเตอร์สองข้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทก็ถูกใจมากนะประติมากรรมชิ้นนี้ <laughs> เราไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อย